ออกพรรษา
ค่ะ
มาพร้อมกับเอาบุญแข่งเรือ
แม่น ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นค่ะ
แม่นครับ หลายจังหวัดหลายพื้นที่ก็มีการแข่งขันเรือยาวจั่งที่บอกไปนี่แหละครับ ไปเริ่มกันที่อำเภอเชียงคานครับ เขาจัดงานประเพณีออกพรรษา และการแข่งเรือยาวประจำปี 2567 งานประเพณีที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์และก็วิถีของคนในท้องถิ่นครับ ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของวิถีชีวิตอันแฝงไว้ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ อยู่ที่บริเวณสามแยกสาธารณสุขอำเภอเชียงคาน นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดงานประเพณีออกพรรษาที่เชียงคาน และการแข่งขันเรือยาวประจำปี 2567 ครับ มีนายสมเจต แสงเจริญรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยเขต 4 นายกิติคุณ บุตรคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ท่านบุญช่วง วันศรี รองเจ้าเมืองชนะคาม สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ภาคเอกชน และกับประชาชนนักท่องเที่ยวร่วมชมพิธีครับ ซึ่งงานนี้จัดครับระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 ตุลาคม 2567 ครับ กิจกรรมประเพณีที่สำคัญก็สิมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ขบวนแห่ปราสาทผึ้งครับ การแข่งขันเรือยาว เรือกาบ การไหลเรือไฟ พิธีกรรมผาสาทลอยเคราะห์ การแข่งขันฟุตบอลเชียงคานคัพนี่ก็มาจัดพร้อมกันเลยครับ มีขบวนของดีจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นี่จำนวนเก้าหม่องครับ คุ้มวัดในเขตเทศบาลตำบลเชียงคาน แล้วก็หมู่บ้านวัฒนธรรมในพื้นที่มาร่วมงานครับ
ค่ะ สำหรับงานประเพณีออกพรรษาที่เชียงคานนะคะ ก็เป็นประเพณีที่ชาวเชียงคานได้ร่วมกันสืบทอดยึดถือและก็อนุรักษ์มาเป็นระยะเวลากว่า 100 ปีแล้วค่ะ มีคุณค่าและก็ความงดงามทางศิลปะวัฒนธรรม บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรือง อัตลักษณ์ และวิถีของคนในท้องถิ่น ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของวิถีชีวิตแฝงไว้ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่น ตั้งแต่การเฮ็ดบุญตักบาตรเทโว พิธีกรรมผาสาทลอยเคราะห์ การถวายปราสาทผึ้งอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว การไหลเรือไฟ การแข่งขันเรือยาวค่ะ เทิงการละเล่นวัฒนธรรมผีขนน้ำ จากบ้านนาซาว ตำบลนาซาว การแสดงวัฒนธรรมไทดำ บ้านนาป่าหนาด ตำบลเขาแก้ว การละเล่นพื้นบ้านต่างๆ ทั้งเบิดนี้ค่ะ ล้วนเป็นพลังสร้างสรรค์หรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของชาวเชียงคาน ที่สิดึงดูดนักท่องเที่ยว เทิงคนไทยและก็ต่างชาติ ให้เข้ามาเที่ยวชมอำเภอเชียงคาน รวมถึงดึงดูดเอาภาคเอกชน เข้าไปลงทุน ก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก สร้างงาน สร้างรายได้ ให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนค่ะ
อื
งานมีไปจนฮอดวันที่ 18 ตุลาคมนี้นะคะ พี่น้องผู้ใดที่สนใจก็สามารถเดินทางไปทำนองเมืองเลยเลย <laughs> ไปเที่ยวกันได้ที่จังหวัดเลยค่ะ
ครับ